สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับ ICE Gamer TV Thai นะครับ และวันนี้ผมจะมาแจก Minecraft Pocket Edition 0.14.0 ตัวเต็มนะครับ ก็ผมไม่ได้ลงให้มันโหลดตั้งแต่บิว4ถึงบิว7นะครับ และผมก็เลยมาลงตัวเต็มเลยนะครับ และคลิปนี้ผมก็จะไม่ได้ลง intro นะครับ เนื่องจาก intro ผมนั้นหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถเอาคืนมาได้ ก็เดี๋ยวจะหาทำใหม่นะครับ โอเคนะครับ ส่วนลิงก์นะครับก็อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็แค่นี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ และอย่าลืมนะครับ ใต้คลิปนะครับ กดปุ่มแดงๆ หรือ Subscribe หรือตามภาษาไทยของเราก็คือติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ